You have been to the moon นะ แล้วก็มีห่านเนี่ยมาบอกว่า prove it สิพิสูจน์มาไปยังไงไปพระจันทร์มาจริงหรือเปล่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Pinkplayroom อีกครั้งนะคะ วันนี้หนังสือที่จะนำมารีวิวก็คือเล่มนี้เลยค่ะ Raccoon on the Moon นะคะ เป็นหนังสือคำคล้องจองภาษาอังกฤษค่ะ ที่จะพาเด็กๆนะคะ ไปดวงจันทร์ค่ะ กับเจ้า Raccoon ตัวนี้ รายละเอียดจะเป็นยังไง ไปติดตามกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หนังสือ Raccoon on the Moon ค่ะ เล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือมือสองนะคะ แต่ว่ามันเป็นหนังสือที่น่ารักมากๆเลยเลยอยากจะมาทำรีวิวค่ะ เล่มนี้นะคะจากสำนักพิมพ์ Usborne Phonics Reader ค่ะ เรามาดูข้างในกันเลย เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับที่ Raccoon นะคะ จะไปเที่ยวพระจันทร์ค่ะ Goodbye cry Raccoon I am off to the moon นะคะ เขาจะใช้ศัพท์นะคะคำที่เป็นคำคล้องจองกัน I will be back by lunchtime or late afternoon นะคะ ก็เป็น Raccoon Moon Afternoon แบบนี้นะคะ ทุกคนก็มา say bye goodbye นะคะ กับเจ้าตัว Raccoon ไป แล้วก็ three two one boom he zoom into the space นะคะ far up to the star and fabulous place ค่ะ ก็เป็นนิทานภาพนะคะ พร้อมกับเรื่องราวที่น่ารักมาก อ้าวเราจรวดก็มาถึงดวงจันทร์แล้ว แต่ว่ากระแทกตุ้มไปเลย แล้วก็มาเจอตัวมนุษย์อวกาศนะคะ มนุษย์ต่างดาวชื่อ My name is Zack I live on the moon ค่ะ I had a bad landing ก็ไปเรียกเพื่อนมา ซิปมาแล้วนะคะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ ช่วยกันซ่อมยานอวกาศของเจ้าแรคคูนนะคะ ยานอวกาศถูกซ่อมแล้ว ก็เจ้ามนุษย์ต่างดาวก็พาคุณแรดคูนนะคะ ไปเที่ยวรอบๆดวงจันทร์ค่ะ until three hours later นะคะ สามารถสอนคำศัพท์ง่ายๆกับเด็กๆได้ด้วยค่ะ Raccoon ก็จะอยากกลับบ้านแล้วนะคะ ต้องให้เด็กๆสังเกตเห็นดีๆค่ะว่าบนยานอวกาศเนี่ย นอกจาก Raccoon แล้วมีตัวอะไรกลับไปด้วยนะคะ You have been to the moon นะ แล้วก็มีห่านเนี่ยมาบอกว่า prove it สิพิสูจน์มาไปยังไงไปพระจันทร์มาจริงหรือเปล่า เอาอะไรกลับมาด้วยไหมอ่า Yes indeed มีเสียงเล็กๆมาบอกว่ามีมีสิ่งที่เอากลับมาด้วย My goodness is Zack นะคะ แล้วก็ลองให้เด็กๆคิดดูว่า เอ๊ะ แซกมาที่โลกมนุษย์เนี่ยเขาจะอยู่ได้ไหม แล้วเขาจะกลับบ้านยังไง เป็นหนังสือเกี่ยวกับ phonetic ที่น่ารักมากเลยนะคะ เล่มนี้เนี่ยพิงซื้อมาจากร้านหนังสือมือสองเนี่ยราคา เจ็ดสิบห้า บาทไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ ก็เป็นหนังสือดีๆที่อยากจะแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่รู้จักค่ะ คือถ้าเห็นร้านหนังสือมือสองเล่มนี้ที่ไหนนะคะ รีบ F เลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ